สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาศึกษาแบ่งปันพระเครื่องกันอีกรอบสักรอบนะครับ วันนี้เนี่ยครับผมก็จะมาบอกแนวทางวิธีการศึกษาและสะสมพระเนื้อผงกันนะครับ โดยเฉพาะพระตระกูลสมเด็จเนี่ยครับ เป็นที่เห็นรู้กันว่าพระตระกูลสมเด็จเนี่ยโดยเฉพาะ พระตระกูลสมเด็จที่สมเด็จพุทธจารย์โตเป็นผู้สร้างเนี่ยมีราคาเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะวัดพระสมเด็จวัดระฆัง บางขุนพรหมวัดเกศชโยนะครับ ซึ่ง เราสามารถศึกษาได้จากตำราครับ แต่การศึกษาจากตำราเนี่ยผมว่า ถ้าให้เพื่อนได้เรียนเร็วจริงๆเนี่ยสู้ส่ององค์จริงไม่ได้ครับ เพราะว่าการส่ององค์จริงเนี่ยเราจะได้รู้มิติลึกและก็รู้เนื้อหามวลสารครับความเก่าแล้วก็ คุ้นตากับแม่พิมพ์หรือการเส้นสายของพระครับ ซึ่งสู้ว่าเราส่ององค์จริงไม่ได้ไหมครับ แต่ถ้าเราจะส่ององค์จริงเนี่ยพระองค์สวยๆเนี่ยราคาค่อนข้างจะแพงมากครับ คือถ้าเป็นสมเด็จวัดระฆังเนี่ยครับผมว่าหลักแสนขึ้นไปนะครับ ถึงหลักหลายๆล้านนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับ บางขุนพรหมก็เช่นกันครับหลักแสนขึ้นไปทั้งนั้นเลย อย่างต่ำก็หลักหมื่นปลายๆนะครับ แล้วก็วัดเกศชโยเนี่ยก็ลดหลั่นมาอาจจะรองบางขุนพรหมนิดหน่อยแค่นั้นเองครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมว่าหลายๆล้านเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะมาให้เพื่อนได้ดูหรือได้ส่องพระองค์จริงครับโดยที่เพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ คือเพื่อนๆศึกษาในตำราใช่ไหมครับแล้วก็ คือหาเช่าใช่ไหมครับ แล้วก็เช่าพระที่ว่าแบบสภาพชำรุดมาก่อนเนี่ยครับ สมมติว่าพระหนึ่งองค์ราคาสัก 7,000 เนี่ยครับพอชำรุดอาจจะเหลือแค่หลักพันนิดๆอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ เหมือนพระองค์นี้นะครับ พระองค์นี้คือพระสมเด็จ วัดอินทร์หรือพระในบาทหลวงพ่อโตนะครับองค์นี้ถ้าสวยๆนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสัก8 หรือ 9,000 หรือหมื่นกว่าบาทอะไรประมาณนี้ครับอย่างต่ำก็ 6-7 พันแล้วครับพระแบบนี้พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์หลักของกรุวัดอินทรวิหารหรือพระในบาทหลวงพ่อโตเลยครับ แต่พระองค์นี้ผมเช่ามาในสภาพที่ชำรุดใช่ไหมครับ พอเป็นสภาพชำรุดเนี่ยราคาจะลงมาผมว่าเกือบเหลือประมาณสัก10 หรือ 20% แค่นั้นเอง ซึ่งเป็นพระแท้นะครับแต่เพื่อนๆสามารถส่อง พระแท้ได้เลยครับคือไม่ว่าจะเป็นลักษณะพิมพ์พระนะครับ ที่มีความคมชัดนะครับพิมพ์พระเส้นสายเนี่ย เพื่อนๆสามารถส่องได้เลยนะครับแล้วก็เห็นเนื้อหามวลสารด้วยเห็นไหมครับมวลสารว่า ลักษณะที่เป็นก้อนๆจ้ำๆเนี่ยของจริงๆอ่ะเป็นยังไง ซึ่งผิดกับจากที่เราดูในหนังสือหรือภาพถ่ายนะครับมันจะไม่เหมือนเราส่ององค์จริงใช่ไหมครับ มันจะต่างอยู่นี่ครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ย ถ้าเราดูในหนังสือเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเป็น คือเรามองเราจะไม่เป็นครับยกเว้นว่าเพื่อนได้ส่องจริงจะได้รู้ว่า ลักษณะเนื้อแท้เนี่ยเป็นยังไงถูกไหมครับจะเป็นก้อนๆจ้ำๆแบบนี้ครับพระแท้นะครับ แล้วก็มีความมันเป็นยังไงความเหนียวนุ่มเป็นยังไง ซึ่งเพื่อนๆสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ครับชอบพระเป็นถ้าพระสภาพที่แบบ ไม่สมบูรณ์เนี่ยครับแล้วก็ราคาเนี่ยจ่ายเบากระเป๋ามากครับ เนี่ยครับผมจะชอบซื้อพระอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ผมก็ได้มาอีกองค์นะครับเมื่อวานครับผมก็เช่ามาอีกองค์หนึ่ง เป็นพิมพ์ เป็นพระนอกพิมพ์ของวัดเกศชโยนะครับเป็นนอกพิมพ์ของวัดเกศชโยแต่เป็นพระแท้พิจารณาไม่ให้มากครับผมจะให้เพื่อนๆมาชมกัน ขอแกะแป๊บนึงนะครับ จะได้ชมกันนะครับ พระองค์นี้ครับผมเช่ามาในราคา500 บาทครับ แต่พระองค์นี้เป็นพระแท้ที่พิจารณาง่ายมากๆครับ เริ่มจากพิมพ์ทรงเห็นไหมครับ พิมพ์ทรงเห็นไหมครับหูนี่เห็นหูท่านเห็นไหมครับ ลักษณะการแกะพิมพ์เนี่ยคมชัดมากเห็นไหมครับคมชัดมากเส้นสายนี่คมจริงๆครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนื้อพระนี่เหมือนกระดูกเลยเห็นไหมครับเนื้อพระนี่เหมือนกระดูก แล้วก็การแกะพิมพ์เนี่ย ของวัดเกศชโยจะไม่ร้อยใช่ไหมแต่แขวงด้วยความคมชัดครับซึ่งของเก๊นี่เลียนแบบยากครับ เห็นไหมครับหูนี่พลิ้วพลิ้วมากเลยครับ เกศท่านก็พลิ้วเห็นไหมครับเกศท่านก็พลิ้วเห็นไหมครับเนี่ยครับลักษณะพระแท้ เนี่ยครับด้านข้าง จะมีการแต่งตรอยแต่มีการแต่งลบมุมทุกองค์นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับด้านหลังครับเห็นไหมครับธรรมชาติแบบนี้ของเก๊ เลียนแบบยากมากครับเห็นไหมครับรอยแตะด้านข้างตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ซึ่งพระองค์นี้ผมเช่ามาในราคา500 บาทนะครับแล้วก็สามารถ เอาเป็นองค์ครูเพื่อเช่าองค์ที่สวยสมบูรณ์ได้เลยครับเพราะพระองค์สมบูรณ์พิมพ์นี้เนี่ยผมว่า ราคาเช่าหาผมว่าไม่ต่ำแต่หมื่นนะครับหรือหมื่นกว่าบาทหรือ 8-9 พันอะไรประมาณนี้ผมว่า ใกล้เคียงกันครับแต่องค์นี้ผมเช่ามาเป็นองค์ครูนะครับ ในราคา500 บาทเนี่ยครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆได้เช่าพระอย่างนี้ไหม2 ทุกวันเมื่อเจอองค์จริงนะครับราคาสูงเพื่อนๆก็จะกล้าเช่าเพราะว่าเราได้ส่งองค์จริงทุกวันอยู่แล้วครับ เนี่ยครับเป็นแนวทางการสะสมพระเนื้อผงที่ถูกต้องนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปซื้อองค์ที่สมบูรณ์เลยเนี่ยราคาสูงนะครับเกิดว่าผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยก็จะโดนเต็มๆนะครับหมายถึงว่า เช่าหมื่นโดนหมื่นนะครับเช่าแสนโดนแสนเลยนะครับถ้าเราไม่เห็นองค์จริงนะครับเพราะมันหลายอย่างครับมันหลายอย่าง อาจจะเป็นความโลภความอยากได้ด้วยอะไรพวกนี้ครับมันจะหลอกเรา แต่ถ้าเพื่อนได้ส่องจริงทุกวันทุกวันเนี่ยผมว่าโอกาสพลาดนี่ก็จะลดน้อยลงไปเยอะเลยครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปดีอย่างนี้ขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ